วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน 4 คน หลังจากที่ได้ปล่อยซิงเกิลกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยากจะบอกว่าทั้ง 4 คนเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าขวัญใจของชาว X ตอนนี้ ถ้าเกิดดูจาก SMS ของเราที่ 4689275 ไม่ว่าจะเป็นเพลงของเฟรมของต้นของจอย ของคชาถูก request มาหมดเลยตอนนี้ ถือว่าเป็นที่น่ายินดีด้วยนะคะ เอาล่ะมาพูดคุยกันดีกว่าเราอาจจะไม่มีการเขาเรียกว่าสัมภาษณ์เหมือนที่อื่นเพราะว่าไหนๆก็บอกแล้วว่าเป็นการเอ็กซเรย์ เราจะมาเมาท์มอยกัน เฮ้ยสบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นจากใครดีถามกันดีกว่าว่ามาเชียงใหม่อยากกินอะไรเป็นพิเศษ
ก็ไส้อั่วก็ได้กินไปแล้ว
ไส้อั่วกินแล้ว
น้ำพริกหนุ่มข้าวซอยโน
กินมาหมดแล้ว
ตกลงน้องกินหมดแล้วแฟนคลับไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าเขากินกันมาหมดแล้ว
อ๋อ อยากกินอีก
<laughs> อยากกินอีกเป็นไงคะอากาศที่เชียงใหม่แตกต่างจากที่กรุงเทพไหม
ก็
ก็ตอนกลางคืน
ไม่ค่อยนะก็เย็น
แต่ว่าอากาศ อากาศดีครับอากาศดี
ค่ะ
อากาศดีตอนเช้าก็จะเย็นๆแต่ว่ากลางวันก็จะ
คล้ายๆกรุงเทพนะ
เหมือนอยู่กรุงเทพเลยทีเดียว
ตอนแรกตกใจนึกว่าน้องต้นจะบอกว่าเช้าๆอากาศเย็นๆตอนเย็นๆอากาศเช้าๆยังไงไม่รู้
ที่เล่นมุกนะ ตามไม่ทัน
นะคะก็ถือว่ามาเยือนที่เมืองเหนือแล้วมีใครที่มาเป็นครั้งแรกบ้างคะ
ผมครับผม
อ๋อมาเป็นครั้งแรกสองคนน้องต้นเคยมาแล้วมาทำอะไรคะเมื่อก่อน
มาเขาน์ดาวน์ครับ
มาเขาดาวน์
เมื่อวันที่
เขาดาวเขาดาวจะผ่อน
พอเหอะ หลายที่แล้ว
นั่นไง
ควรจะพัฒนาบ้าง
ยกคืน นะไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาดาวเดี๋ยวเขาผ่อน
อะไรนะนี่แหละครับมาวันที่ช่วงปีใหม่นี่แหละครับ
นะ ค่ะอ๋อที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับ
อ้าวตอนนั้นก็เป็น AF แล้วสิ
ใช่เป็นแล้ว
แสดงว่าเพราะว่าเรานึกว่าจะถามความรู้สึกว่าตอนที่ยังไม่เป็น AF มาเชียงใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อยังเพิ่งได้มานี่เลยครับเมื่อ
เพิ่งได้มาแต่คชามาแล้ววันนี้มาพร้อมกับผมทรงใหม่ไม่
สิ้นปีที่ผ่านมา
ครับ
เคยเห็นมาก่อน
ครับ
<laughs> ลงมาแบบเรียบร้อยน่ารักคชาเคยมาเมื่อไหร่คะ
นี่ ครั้งแรกเคยมาตอนมัธยมครับมาแสดงละครเวทีถ้าจำไม่ผิด
มาแสดงละครเวทีถ้าจำไม่ผิดคชาอยู่รังสิตหรือเปล่าตอนนี้นะคะตอนนั้นอยู่มัธยม
แล้วก็ ตอน อยู่มัธยมครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่มาก็มาปีใหม่มาเขาดาวน์ปีใหม่
ค่ะ มาเขาดะมาด้วยกันใช่ปะ
ไปยา
มาเจอกัน
อ๋อมาเจอกันนะคะก็ถือว่าสองคนมาเชียงใหม่แล้วครั้งแรกเป็นรู้สึกเป็นยังไงบ้างเฟรม
จริงๆก็อยากมาตั้งนานแล้วครับก็ได้ยินว่าคนเชียงใหม่น่ารักก็อยากมาตั้งนานแล้วครับมันครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาเชียงใหม่
ค่ะ นี่
ครั้งแรกครับก็น่ารัก สมที่ได้ยินมาครับผม
ค่ะนะคะแล้วจอยล่ะคะ
ก็อยากมาเชียงใหม่นานแล้วเหมือนกันค่ะก็มาก็ชาวเชียงใหม่ก็น่าฮักขนาดเจ้า
นี่นะคะขนาดนะคะมาพูดคุยอยู่ทั้ง4คนดีกว่าก่อนที่เราจะสลัดคราบนะคะของการ
นะฮะขนาด
ครับ
สลัดคราบเลยการประกวด AF ถามความรู้สึกนิดนึงกันละกันนะคะว่าตอนที่อยู่ในบ้าน AF เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วหลังออกจากมาจากบ้าน AF แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเริ่มจากใครดี
อ่ะพี่คชาเลย
เริ่มจากคชาก่อนละกัน
ก็ ก็คือตอนมาอยู่ในบ้านได้ไหมครับเราก็ไม่รู้กระแสภายนอกเป็นยังไงบ้างก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขที่เราได้แบบ ร้องเพลงอยู่ทุกวีคทุกวีคมีโจทย์มาให้เรา
ค่ะ
แล้วก็พอจบรายการปั๊บออกมาเราก็ไม่คิดว่าจะมีทุกคนให้ความสนใจพวกเราเยอะขนาดนี้
ค่ะ
คือออกมาแรกๆถึงกับเหวอเลยทีเดียวว่าโอ๊ย
ค่ะ
มาจากไหนกันครับเป็นใครครับสวัสดีครับครับ
มาจากไหนกัน
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะแล้วจอยล่ะคะ
ก็ ฮะ
ของน้องจอยของน้องจอยเนี่ย
รู้สึกยังไงอยู่ในบ้านกับออกมาแตกต่างกันยังไง
ก็
เพื่อนๆที่เพชรเกษมไปกันเยอะมาก
ใช่ค่ะก็เพื่อนๆไปเชียร์กันทุกวีคเลยค่ะ
ให้เขาคนละเท่าไหร่
ค่ะ ก็คนละ200
ว้าวเฮ้ยแพงอยู่นะ
<laughs> ไม่ใช่ละก็จริงๆก็มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่ามันไม่เห็นความแบบแตกต่างชัดเจนเพราะว่ามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่ะ
เออ ค่ะ
ก็แต่ว่าก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้นล่ะคะ
ก็อยู่ในบ้านก็สนุกดีครับไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรมากมายก็คือเรื่องเครียดอย่างเดียวก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์เพลงอะไรอย่างนี้ว่าเราจะแบบ ทำยังไงให้มันดีอะไรเงี้ยไม่ได้มีเรื่องนู่นนี่นั่นมาใส่หัวเยอะแต่พอออกมาจากบ้านก็เนาะ ก็เริ่มมีแบบอะไรเข้ามาเยอะเพราะว่าเหมือนแบบเราก็เหมือน
กลับมาสู่โลกแห่งความจริง
ต้องรับรู้กระแส อะไรต่างๆนานา
ใช่ ครับก็หลังจาก3 เดือนที่เราไม่ได้ติดต่อโลกภายนอกมาออกมา ก็ดีครับสนุกดี
ค่ะนะคะก็สนุกดีในส่วนของน้องต้นนะแล้วเป็นแชมป์ของ AF รุ่นนี้ด้วยซีซั่นนี้นะคะแล้วก็มาถึงน้องเฟรมเป็นไงบ้างคะ
ใช่แล้วครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าตอนอยู่ในบ้านคิดถึงบ้านนะครับ พอออกมาข้างนอกก็คิดถึงบ้าน AF
เอา
ใช่ครับก็เป็น วัฏจักรอย่างนี้เกิดขึ้นตอนแรกก็ดีใจที่ได้เข้าไป อยู่ในบ้าน AF ครับผมก็เหมือนแบบ ผมก็มา2ปีแล้วปีที่แล้วก็ไม่ได้ปีนี้ได้ก็ดีใจอะไรเงี้ยครับแล้วพอออกมาชีวิตก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือค่อนข้างจะเกือบ เปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพต้องมีหน้าที่การงานต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้นแต่ก่อนก็เป็นนักเรียนมัธยมอะไรเงี้ยครับก็ชิวๆธรรมดาคราวนี้ก็มีภาระหน้าที่ต่างๆครับผมแต่ก็เป็นสิ่งที่รักก็สนุกดีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่รักก็มีความสุขนะคะถือได้ว่าทั้ง4คนนี้มีความสุข